คือถ้าท่ามกลางกระแสเนี่ย
ครับ
ณวันนี้ต้องสร้างความเชื่อให้คุณเศรษฐารอด
ครับ
เพราะถ้าคุณเศรษฐาเชื่อว่าตัวเองไม่รอดเนี่ย คุณเศรษฐายังมีอาวุธหลักอย่างหนึ่งคือการยุบสภา
อื
เพราะฉะนั้นทุกวัน
ม
จะต้องได้ยินแต่ข่าวดี
ครับ
ว่ารอดแน่ๆเพราะฉะนั้นการยุบพรรคก้าวไกลตั้งแต่ไพ่ใบแรกล้มล้างการปกครอง
ครับ ครับ
ใบที่สองยุบพรรคตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรค
ครับ
และก็ทิ้งไพ่ใบที่สามรอไว้คือเรื่องสี่สิบสี่สส
อืม ครับ
จะต้องถูกตัดสิทธิ์ตลอดชีวิต คุณพิธาเนี่ยนะครับซึ่งโดนสิบปีแล้วเนี่ยก็อยู่ในสี่สิบสี่สสนั่นด้วย
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อ พรรคก้าวไกลโดนยุบเนี่ย
อืม
และถ้าคุณเศรษฐารอด ก็เท่ากับไปเติมพลังให้กับพรรคประชาชน ที่เขาตั้งกันในวันนี้เนี่ยเปลี่ยนชื่อจากสิงกาขาวในวันนี้เนี่ย
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าคุณเศรษฐาจะไม่รอดในวันที่สิบสี่
ฮะ
เพราะว่าถ้าคุณเศรษฐารอดเนี่ยนะครับบรรดาคะแนนต่างๆจะไหลไปที่พรรคประชาชน
ครับ
นะครับในร่างใหม่ของอนาคตใหม่กับก้าวไกล
ครับ
เพราะว่าเนี่ยนะครับในท่ามกลางกระแสความรู้สึกขนาดนี้เนี่ย
อืม
นะครับกำลังอยู่ในอาการที่ ที่คนกำลังกำลังมีความรู้สึกที่ที่เสียใจ แต่เพียงแต่ว่าเนี่ยนะครับถ้าคุณเศรษฐารอดมันเท่ากับไปเติมพลังนะครับให้ติดเทอร์โบเลยทีนี้เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเนี่ยนะครับเมื่อกรณีพรรคก้าวไกลมีชะตากรรมอย่างนี้
ครับ ครับ
คุณเศรษฐาจะจบด้วยชะตากรรมเดียวกัน
อ่านะครับมันมีเหตุผลที่มาสนับสนุนความคิดนี้ไหมคุณจตุพรฮะ
คือถ้าว่ากันตามข้อกฎหมายเนี่ย คุณเศรษฐารอดยากอยู่แล้ว
อืม
เพราะถ้าเทียบเคียงกับกรณีจริยธรรมอื่นๆกรณีของคุณช่อเนี่ยคุณเอเนี่ย
ครับ ครับ
คุณช่อตั้งแต่วันจบปริญญาตรีนะ
ครับครับ
คุณเอนี่ก่อนการเป็นสสนะแต่คุณเศรษฐาขณะเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม
แล้วสู้ในสู้คดีว่าตัวเองไม่มีความชำนาญการนะคล้ายๆบกพร่องโดยสุจริต
ครับ
ผมดูว่าเนี่ยนะครับคุณเศรษฐาจะกำลังจะถูกสร้างความเชื่อว่าตัวเองรอด
อืม
นะครับฝ่ายของคุณเศรษฐาเองกลัวคุณเศรษฐามากที่สุดคือเรื่องการยุบสภา
ครับ ครับ
เพราะถ้ายุบสภาวันนี้ก็ต้องมาสู้กับพรรคประชาชน
อ่า
เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นทั้งข้อเท็จจริงข้อกฎหมาย
ครับ
และในทางการเมืองนั้นเนี่ยเมื่อลงเมื่อเมื่อลงดาบกับก้าวไกลขนาดนี้และเพื่อจะไว้ชีวิตคุณเศรษฐานะครับเท่ากับเป็นการไปสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับพรรค
ครับ
พรรคประชาชน
ครับ
นะครับจะเติบโตอย่างรวดเร็วมากที่สุดซึ่งผมไม่เชื่อว่าเป็นอย่างนั้น
ครับทีนี้ ทีนี้กรณีที่จะ เข้าไปสู่โหมดการยุบสภาเนี่ยนั่นหมายความว่าคุณเศรษฐาจะต้องตัดสินใจยุบสภาก่อนวันที่สิบสี่
ถูกต้อง
สิงหาคม
เพราะฉะนั้นในขณะนี้คุณเศรษฐาจะมีแต่ข่าวดี รอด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 แล้วก็อธิบายภาพนี้นะครับของอดีตนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ก็ให้กำลังใจ
ครับ
นะครับก็ขนาดจอมพลสฤษดิ์ประกาศไม่วัดรอยเท้ากับจอมพลป
ครับ
พอได้โอกาสก็เอาเท้าไปวัดอาอารอยหน้าเลย
ครับ
วันนี้ก็เฉกเช่นเดียวกันการเมืองเนี่ยเป็นเรื่องของการหลอกลวงกันอยู่แล้ว
อืม เลยฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ดูวันที่สิบสี่
ครับที่ผ่านมาคุณเศรษฐาเนี่ยในระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์ก่อนที่จะมีการตัดสินเนี่ยนะครับก็ไปพบอดีตนายกรัฐมนตรีตั้งหลายคน
ครับ ครับ
นะครับยังเชื่อว่าคุณคุณเศรษฐาเนี่ยจะไม่รอด กับการตัดสินคดีนี้เหรอฮะ
คือณขณะนี้คือการสร้างจิตวิทยาหมู่เขาก็กลัวอาวุธชิ้นเดียว
ครับ
ถ้าคุณเศรษฐามีความรู้สึกว่าไม่ยอมตายคนเดียวเนี่ย
อืม
นะครับนั่นก็คือหมายความว่าตายกันระนาวนะ
ครับ
เลือกตั้งก็ไปเจอเนี่ยครับกับอารมณ์คับแค้นของพรรคก้าวไกลเก่า
นะฮะ
เห็นไหมในนามพรรคประชาชน
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นคุณเศรษฐาต้องได้รับการเนี่ยนะครับ ได้ประโคมผมข่าวดี
อ๋อ
เพราะไว้คุณเศรษฐาอย่างไรก็ต้องมาเจอเรื่องเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตนะ
ครับ
นะครับมาต้องเจอเรื่องเรื่องคอนโดเก้าสิบเก้าปี เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
เจอเรื่องบ่อน
ครับ
เจอเรื่องแลนด์บริดจ์อีกหลากหลายเรื่องราว
มันขนาดมีข่าวว่าขณะนี้เนี่ยเขาจะไม่เอาโครงการดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทแล้วนะครับวิธีการก็คือว่ามีทางเดียวก็ว่าคุณเศรษฐาจะต้องออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ถูกต้องเพราะวันนี้เนี่ยคนต้องการเป็นเงินสดทั้งนั้นนะ
ครับ
แต่ว่าเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตต้องตายตายตกตามคุณเศรษฐาไป
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นทุกเรื่องราวผมว่าอีกไม่กี่วัน นะครับก็วัดกัน คือถ้าคุณเศรษฐารอดจะเป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งแต่ผมเชื่อนะวันนี้ไม่รอด
ครับนี่เป็นความคิดเห็นของคุณจตุพรพรหมพันธ์นะครับผู้ที่เชี่ยวชาญช่ำชองกับเรื่องการเมืองเชื่อว่านะครับคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยนะครับจะไม่รอดจากการตัดสิน
ครับ
ในวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้
ครับแม้
เชื่อเช่นนั้น
ครับแม้ว่าจะมีความพยายาม
ครับ
นะครับเราเองก็เห็นอาการกันอยู่แต่ผมเชื่อว่าเมื่อลงทุนกับพรรคก้าวไกลขนาดนี้แล้วเนี่ย
อืม ครับ
เพื่อไว้ชีวิตคุณเศรษฐาเป็นการคิดที่ผิดมาก
อ่ะ
เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าคุณเศรษฐาจะไม่รอด
ครับ ก็ติดตามนะครับว่านะครับวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้นะครับเนี่ยคุณเศรษฐาทวีสินนะครับเนี่ยจะรอดจากการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่แต่ว่าคุณจตุพรเนี่ยว่าเชื่อว่ายังไงก็ไม่รอดพิสูจน์กันต่อไป